สวัสดีครับก็ผมดาวิชัยไขรหัสเหรียญวันนี้ผมจะมาไขรหัสเหรียญเหรียญนี้ครับ นี่เป็นเหรียญโบราณอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่นักสะสมนิยมกันซึ่งบางเหรียญนั้นมันก็มีอายุกว่าร้อยปีนะครับ นี่ก็คือเหรียญกษาปณ์เงินรอห้าตาแผ่นดิน ซึ่งเหรียญกษาปณ์เงินรอห้าตาแผ่นดินนี้นะครับ ผลิตออกมาใช้ถึงสี่ชนิดราคาด้วยกันคือชนิดราคาหนึ่งบาทชนิดราคาห้าสิบสตางค์ชนิดราคาหนึ่งสลึงและชนิดราคาหนึ่งเฟือง แต่วันนี้ผมจะมานำเสนอ เหรียญกษาปณ์เงินรอห้าตาแผ่นดินชนิดราคาหนึ่งบาทนะครับ เหรียญรุ่นนี้แม้ผลิตออกมาเป็นจำนวนมากก็จริงนะครับแต่ก็พบเหรียญที่สวยจริง จำนวนน้อยโดยเฉพาะเหรียญผิวเดิมๆจริงๆทำให้ราคาของเหรียญรุ่นนี้นะครับมีราคาตั้งแต่ห้าร้อยบาทจนถึง สี่หมื่น บาทสำหรับเหรียญที่สวยสมบูรณ์มากๆเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทรอห้าตาแผ่นดินนี้นะครับ นับเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนรุ่นแรกนะครับที่มีภาพของพระบรมรูปของพระมหากษัตริย์ปรากฏบนเหรียญซึ่งเริ่มมาตั้งแต่รศเก้าสิบห้า ซึ่งเหรียญกษาปณ์เงินรอห้าตาแผ่นดินชนิดราคาหนึ่งบาทนี้นะครับ มีการผลิตออกมาถึงสองแบบด้วยกันคือ แบบที่ไม่มีรอสอปรากฏบนเหรียญ กับแบบที่มีรอสอปรากฏบนเหรียญ แต่สำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญกษาปณ์เงินรอห้าตาแผ่นดินชนิดราคาหนึ่งบาทที่ไม่มีรอสอปรากฏบนเหรียญ ซึ่งเหรียญกษาปณ์เงินรอห้าตาแผ่นดินชนิดราคาหนึ่งบาทที่ไม่มีรอสอปรากฏบนเหรียญนี้นะครับได้มีการผลิตตั้งแต่รศเก้าสิบห้า จนถึงรศหนึ่งหนึ่งเก้า สำหรับรูปแบบของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญทรงกลมแบนนะครับขอบมีเฟืองเส้นผ่าศูนย์กลางสามสิบเอ็ดมิลลิเมตรน้ำหนัก สิบสี่จุดเก้าเจ็ด กรัม ด้านหน้าของเหรียญนะครับตรงกลางเหรียญนะมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผินพระพักตร์ไปทางด้านซ้ายของเหรียญนะครับผมฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศพลเรือน ริมขอบเหรียญครึ่งบนนะครับมีข้อความสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ริมขอบเหรียญครึ่งล่างนะครับมีข้อความพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้านหลังของเหรียญนะครับตรงกลางเหรียญนะมีตราแผ่นดิน ขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความกรุงสยามขอบเหรียญทางด้านขวามีข้อความรัชกาลที่ห้า ขอบเหรียญด้านล่างนะครับมีข้อความบาทหนึ่ง สำหรับเหรียญกษาปณ์เงิน รอห้าตราแผ่นดินชนิดราคา หนึ่ง บาท แบบไม่มีรอสอนี้นะครับ จะมีด้วยกันถึง สอง บล็อกคือ หนึ่ง บล็อกเลขห้าหางสั้นนะครับสำหรับบล็อกเลขห้าหางสั้นนี้ไม่ทราบจำนวนการผลิตนะครับ เป็นบล็อกที่หายากกว่าบล็อกเลขห้าหางยาว ราคาในท้องตลาดก็ประมาณ แปดร้อยถึง สี่หมื่น บาท แล้วแต่สภาพแล้วแต่ความพอใจของผู้ซื้อกับผู้ขาย สอง บล็อกเลขห้าหางยาวนะครับสำหรับบล็อกเลขห้าหางยาวนี้เป็นบล็อกที่หาง่ายกว่าบล็อกเลขห้าหางสั้นนะครับผม มีจำนวนการผลิตถึง หกสิบแปดล้านสี่แสนแปดหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญเลยทีเดียว สำหรับราคาในท้องตลาดนะครับ ก็ประมาณ ห้าร้อยถึง สามหมื่นห้าพัน บาท แล้วแต่สภาพแล้วแต่ความพอใจของผู้ซื้อกับผู้ขาย วิธีดูว่าบล็อกไหนเป็นบล็อกหางสั้นและบล็อกไหนเป็นบล็อกหางยาวนะครับ ก็สังเกตดูเลขห้าจากคำว่ารัชกาลที่ห้าได้นะครับผมจะสังเกตเห็น หางของเลขห้าตรงบล็อกหางยาวนั้นจะยาวกว่า เลขห้าในบล็อกหางสั้นครับ